สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ คลิปนี้นะครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องให้พื้นที่เขานะครับ กับแก๊งอัลโล อัลโลซอรัสนะครับผม ตอนนี้นะครับที่อยู่ที่ไวโอเวลิกนะครับผมหรือว่าเสาขาวหรือว่า map หิมะก็แล้วแต่จะเรียกนะฮะผม เราจะมาจับกันที่นี่นะครับ เพราะว่ามันมีหินล้อมรอบนะครับ ก็น่าจะเหมาะสำหรับการจับสัตว์ที่มันดุร้ายนะครับ แล้วก็กัดแรงนะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ช่วงนี้เราจะไปกันเร็วๆหน่อยนะครับ ช่วงเวลาจับเพราะพี่จะต้องจับถึงสามตัว เพราะว่าจะต้องการรีวิวนะครับผมรีวิว pack leader buff นะครับผม buff ที่แบบว่าเขาว่าโหดนะครับ กัดไททันตายได้ง่ายๆเลยนะ ก่อนอื่นเรามาจับกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปพูดถึงความสามารถของเขานะครับ allosaurus แก๊งนี้นะครับ ต้องบอกว่าแก๊งนี้เลย ได้มาที่เลเวลสามร้อยสามสิบทั้งสามตัวนะครับ ได้มาจาก dungeon เมื่อ dungeon พูโอเวียนะครับผมเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วแหละ ราคาค่าชุบชีวิตนะครับ ก็จะอยู่ที่สิบหก amber นะครับ จงกลับมาจากนรก เพื่อรับใช้ราชินีนามิณบัด now เอาละครับผมหาที่สูงก่อนครับเดี๋ยววันนี้ต้องหาที่สูงฮะ ยิงเข้าไปปุ๊บอย่าเพิ่งกัดใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นนี่นี่ครับผม ขึ้นมาบนนี้เลยครับผมเป็นไงเป็นไง เปลี่ยนมุมมองครับ แค่นี้กัดไม่ถึงแล้วนะฮะ คาสลบไม่ได้ส่องเลยน้อง <laughs> ยิงเลยครับผมอยู่บนนี้มันส่องไม่ได้อยู่แล้วนะ ไปไหนล่ะไปไหนล่ะตั้งหลักเหรอเอ้าเอ้ยไปไกลแท้ ไกลยิงโดนไหมเนี่ยไม่โดนว่ะ เอาวิ่งไปไกลแท้เหรอ เฮ้ยไม่ได้ว่ะมันไม่มาว่ะจะไปกล้าสำรวจเหรอ ทำอะไรเราไม่ได้ก็เลยไม่มาใช่ไหมมาดิมาดิมา งั้นยืนแลกกันเลยดีกว่ามา กัดมาดิไม่กลัวหรอกมามาแลกกันมา ไม่อยากจะแอปทำเหมือนกลัวนะหืมไม่เคยกลัวอยู่แล้วมาที่มาแลกกันเลยมา นี่เมื่อจะจับดีๆแล้วไม่ฟังกันเหรอมา จะดูดิว่าจะทนแค่ไหนวะ ตะแค่ไหนวะแน่แค่ไหนวะอย่าหนีนะอย่าหนีนะ อย่าหนีแล้วกันนะ หนีทำไมหนีทำไม อยู่ไหน อย่าหนีสิ เบื่อที่แอปว่ากลัวแล้วนะจะไปไหน เจวิ่ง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  อืมหลับไปหลับไป เรียบร้อยครับผมก็แค่นี้เองปะทู อ่ามาดูกันหน่อยครับผม stat เป็นยังไงบ้างนะครับเลือดนะครับ ห้าพันสี่ร้อย นะครับผม damage ได้มาที่สามร้อยสิบห้านะครับเราดูแค่นี้แหละดูเลือดกับ damage พอนะครับเพราะเขาเป็นสายบูนะครับเราก็ดูแค่นี้แหละ ไม่ใช่สายบรรทุกนะครับน้ำหนักไม่ต้องดูนะ สีแบบสีสวยมากนะน้องสีแดงเข้มเลยนะครับผม สีมันเลือดไททันเลยอ่ะ <laughs> นี่ อ่ะปล่อยเขาไปก่อนเรามาจับตัวที่สองก่อนนะ ตัวที่สองให้สลบก่อนนะครับ
Okay.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นี่นี่ของแคลของแคล ไปตัวที่สองมาเลย จงมา เอาวิธีเดิมหน่อยครับผมนี่ไหนก็เอามาแล้วขอใช้หน่อย อย่าวิ่งหนีนะ นี่ครับนี่นี่ไม่อยากวิ่งมาทางนี้ใช่ไหมเราใส่ทางนี้แล้วกันปึ๊บ ปื๊ดขึ้นมา นี่ อุ้ยกัดถึงด้วยเหรอ กัดถึงเฮ้ยสำรวจอย่าลูกสำรวจ สำรวจจ๋าอย่าลูกอย่าอย่าอย่าขอร้องอย่า เฮ้ยมันจะกัดสำรวจตายปะวะ อย่าทำสำรวจอย่าทำสำรวจเอาดิสำรวจเกาะหนาอยู่แล้วไม่กลัวครับไม่กลัวฮะ ไม่กลัวครับ สำรวจไม่ตายหรอกพี่รู้ เอามา ลงไปล่างดีกว่าจะมาขึ้นอยู่บนนี้ทำไมอยู่วะถ้าลงไปยิงข้างล่างเลยวะลงไปยิงข้างล่างเลยฮะสอยตู้เลยฮะ สอยตู้เลยฮะ สอยเข้าไข่เลยครับ มามามา มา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  อืมยิงไข่มันไปยิงไข่มันไป ตัวผู้ตัวเมียไม่รู้อะยิงไข่ก่อนแล้ว เอาละครับวิ่งหนีไปแล้ววิ่งหนีไปแล้วจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหน เอาเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยไปแล้วฮะ อ่ามาดู stack ตัวนี้นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ตัวนี้ damage สูงกว่านะครับเอ้ยน้อยกว่าดิ damage แค่สองร้อยเก้าสิบห้านะครับตัวเมื่อกี้มันสามร้อยสิบห้าเนาะ ตัวนี้สองร้อยเก้าสิบห้านะครับ เลือดได้มาที่ห้าพันห้าโอเคตัวนี้แข็งแกร่งกว่าปล่อยเขาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอตายิ่งไม่ค่อยดีอยู่นี่ก็จะมืดแล้วทิ้งคบเพลิงไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะ โอเคเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับไปกัน ไป มายืนแรกเลยดีกว่า เสียเวลาขึ้นที่สูงขึ้นไปก็ได้ลงมาอยู่ดีมาลูกมา โชว์มาอืมตัวนี้สีเขียวนะครับสีเขียวสอง สาม เอายิงใส่ปากเลยอ้าปากดิอ้าปากดิลูกอ้าปากเอออ้าปากดิลูกอ้าปากอ้าปากมา อ้าปากมาอ้าปากโชว์เข้าไป ยิงเข้าไปคอหอยเลยครับอืม อืม อืม ยิงเข้าไปดิครับ เอาดิ ไม่เจ็บ ไม้เจ็บ ไม้เจ็บ หนีไปไหนหนีไปไหนเออหนีไปแถวนู้นแหละจะอยู่ใกล้เพื่อนนะ ปึ๊บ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  อืมไปไหนไปไหนลูกไปไหนไปไหน อืมเรียบร้อยไปสิโอเคเรียบร้อยแล้วครับน้อง ครบถ้วนกระบวนความนะครับสามตัวนะ ดูตัวนี้นี่เป็นไงบ้างนะครับ ตัวนี้ damage เท่ากับตัวแรกนะครับ damage อยู่ที่สามร้อยสิบห้าเลือดอยู่ที่ เจ็ดพัน ถ้าดูจากเลือดตัวนี้น่าจะอึดสุดนะครับอ่ะเราไปไล่ใส่อาหารกันทีละตัวเลยเนาะ ตัวแรกอยู่ตรงนี้นี่ไง คุณอัลโลสลัสนะครับผม อ่านน่าจะครับที่เลเวลหกสิบกว่านะครับหกสิบเจ็ดมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับแล้วก็ kibble ที่เขาชอบนะครับก็ชอบเป็น kibble ของ ดิโพลดูคลัสนะครับ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ <laughs> คุณคอยาวอ่ะคุณรถเมย์นะครับผมรถเมย์สายด่วนนะฮะ อ่ะ พี่เอาไอ้นี่มานะครับผมเอาชิปของดิโพดูคัสตัวเนี้ยไปใส่ในเครื่อง trade kibble นะครับเอาชิปนะแล้วก็เอา kibble ของเควกซอนะครับมาแลก kibble เควกซอหนึ่งชิ้น element หนึ่งอันนะครับได้มาเป็น kibble ของดิโพดูคัสอ่ะสามอันเลยนะเออถือว่าแบบคุ้มอยู่นะครับ อ่ะใส่ไปยาคุซิไปก่อนนะครับผมแล้วก็เป็น kibble สักอันหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยได้เลยว่ะอุ้ยตกใจเลยพี่สะดุ้งเลยเนี่ยอุ้ยโอเคเลยอ่ะ เป็นอะไรวะตื่นมาแล้วชอบเอาหัวมุดหินกันอ่ะเป็นอะไรเป็นโรคอะไรกัน ปึ๊บนี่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  ออกมานี่ออกมานี่ พี่ว่าอะโลซอรัสเป็นไดโนเสาร์ที่ ที่สมส่วนนะสำหรับในเกม ARK นะครับสมส่วนแล้วก็เหมือนไดโนเสาร์ที่สุดแล้ว เหมาะสำหรับการต่อสู้นะครับนี่นี่คำรามได้ไหมลูกเลื่อนซ้ายลงไม่มีอะไรเลื่อนขึ้นก็ไม่มีอะไรนะครับ เออ ตอนนี้ยังคำรามไม่ได้นะครับแต่เดี๋ยวเขาจะคำรามได้ก็ต่อเมื่อเขาได้รับ buff นะครับจนเขากลายเป็นอัลฟาแล้วก็คือมีลูกน้องสองตัวใช่ไหมแล้วก็จะมี buff คำรามขึ้นมานะครับ คำรามปุ๊บสองตัวที่เหลือจะคำรามตามนะเขาว่าอย่างนั้นนะครับพี่ไม่เคยเลยจริงๆนะแต่ตอนนี้คำรามไม่ได้นะครับอ่ะช่างก่อนเดี๋ยวเราไปจับอีกสองตัวที่เหลือนะครับอยู่ไหนวะนู่นอยู่นู่น ตัวนี้ตัวที่สองมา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  ปึ๊บโอเค โชะโชะตัวนี้ก็น่าทีเดียวติดหรือเปล่าขอให้เป็นแบบนั้นนะครับ จากคุณสิบไป kibble ไปหนึ่งเม็ดติด เอ้ยไม่ติดอีกเอางานงอกไง งานงอกก็ใส่เป็นเนื้อดีครับเนื้อธรรมดาพอ น่าจะติดนะ มันก็แล้วแต่ดวงอะเนาะ ทั้งที่เลเวลเท่ากันนะครับกลับไม่เหมือนกันนะ แสดงว่าตัวนี้อาจจะโหดกว่าก็ได้ลองดู ปั๊บเอ้าไม่ได้อีกเอา โอเคไม่เป็นไรก็จับเป็นเนื้อธรรมดาเลยนะครับผมไม่น่าเกินเจ็ดคำ ยังไงเราต้องการจ่าฝูงที่แกร่งที่สุดแค่ตัวเดียวนะครับ อีกตัวนึงอยู่ไหนวะน้อง แถวนี้หรือเปล่า นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ไง โอเค ตัวนี้ทีเดียวติดนะจะได้ไม่เสียเวลาแล้วลูกนะ kibble ไปโอเคตัวนี้ติดว่ะตัวนี้ติดว่ะ ติดว่ะเออโอเคได้ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ใส่อานไป ปึ๊บนี่ damage ขึ้นไปที่ห้าร้อยเก้าสิบแปดนะครับเลือดได้มาที่ เก้าพันแปดร้อย เลเวลก็อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ตัวนี้ล่ะ วันนี้ damage น้อยนะครับได้มาที่หกร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับเลือดก็ แปดพัน กว่าเอง ลองดูดิถ้าเกิดสองตัวแบบนี้จะได้ buff หรือยังหรือต้องสามตัวเท่านั้นนะฮะลองขึ้นดูดิ เออได้แล้วนี่นี่ไง buff อัลฟามาแล้วเนี่ย เนี่ยอัลฟาเนี่ยเห็นปะ เห็นปะมีเรืองแสงนะครับเดี๋ยวลองคำรามดูดิ นี่นี่เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ ปัดซ้ายลงนะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับนี่เนี่ยจ่าฝูงคำราม นี่นี่ลูกน้องคำรามตามนะครับผมเฮ้ยแจมแจมแจม อย่างเท่อย่างเท่ อ่ะไปดูตัวนู้นดิ ใกล้ยังลูก น่าจะอีกประมาณสองคำนะครับอ่ะช่างก่อนปล่อยให้เขานอนหลับสบายไปก่อนนะครับมาพูดถึง buff ของเขานะครับที่พี่ไปอ่านมาจาก ARK Wiki นะฮะ เขาบอกว่าเมื่อเรามีอย่างน้อยสองตัวถึงสามตัวแบบนี้นะครับตัวที่แข็งแกร่งที่สุดจะได้ buff ที่มีชื่อว่า Pack Leader Buff นะครับตัวนี้จะเพิ่มความสามารถให้เขาให้กับแก๊งสมาชิกทั้งหมดสามตัวนี้เพิ่มพลังโจมตีนะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะเลยนะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะอีกอย่างนึงก็คือการคำรามที่พี่คำรามให้ดูเมื่อกี้นะครับเมื่อมีจ่าฝูงคำราม สมาชิกอีกสองตัวที่เหลือก็จะคำรามตามนะครับแต่สิ่งนี้ทำมาเพื่อความสวยงามความเท่เฉยๆนะครับไม่ได้ว่ามีผลอะไรกับการโจมตีหรือการต่อสู้นะครับ และที่มันน่าทึ่งที่สุดนะครับน่าทดสอบกับไททันที่สุดแล้วก็คือ buff ของการที่เวลากัดแล้วสัตว์ตัวที่ถูกกัดจะติดสถานะเลือดไหลนะครับสัตว์ที่ถูกกัดนะครับผมจะเลือดไหลทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนเลือดสูงสุดนะครับเป็นเวลาสิบวินาทีนะคือเลือดหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่ว่าค่อยๆหายเป็นเวลาสิบวินาทีนะครับอย่างไททันเลือด สองแสนสามหมื่น ใช่ป่ะถ้ากัดหนึ่งคำนะครับหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็จะหายไปประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยววันนี้เราไปทดสอบกันดูนะแต่ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่า ก <laughs> ลัวจะโดนกระทืบตายก่อนว่ะอาจจะกัดได้แค่คำเดียว หรือเปล่านะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวรอตัวนี้น่าจะคำสุดท้ายแล้ว อ่ะโอเคเนาะ อ่ะแล้วเราไปเจอกันตอนที่เจอไททันดีกว่าเนาะ ลองไปดูนะครับลองไปดูเพราะว่าอาจจะใช้เวลาไฟพอสมควรอ่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ สวัสดีครับผมแก๊งอันโลอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลอยากจะคานไปงานบวชเอ้ยเอ้ยว้าวนี่นะครับผมหน้าตาของแก๊งบอยแบนด์นะครับผมแก๊งอันโลของพี่นะ สองตัวที่เป็นลูกสมุนนะครับผมพี่จะใส่เป็นอานสีขาวเท่านั้นนะครับแล้วก็ใส่เป็นเป็นสร้อยนะครับผมเป็นปลอกคอเงินนะครับเพื่อเพิ่ม armor ของเขานะครับ armor ของเขาจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้านะ อ่าเดี๋ยวเราไปกระทืบไททันครับผม <laughs> ส่วนจ่าฝูงตัวนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะซื้อเป็นอานสีม่วงนะครับ พี่จะซื้อจากโต๊ะนี้นะครับผมน้องคนไหนที่อยากจับ allosaurus นะครับก็สามารถซื้ออานจากโต๊ะนี้ได้ก่อนที่จะถึงเลเวลจริงนั่นคือเลเวลหกสิบเจ็ดใช่ไหมเดี๋ยวพี่ขออนุญาตแป๊บนึงปิดพัดลมแป๊บนึงว่ะเหมือนเสียงพัดลมมันจะเข้ามาในนี้ว่ะ อัดแบบทนร้อนนะครับที่บ้านไม่มีแอร์ครับผมจนจุงบ่องตรง อ่ะโอเคนะครับผมเรามาดูกันอาน allosaurus จะเป็นอันไหนและกี่บาทนะครับ อันนี้เลยครับผม ราคานะครับก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบสาม amber นะครับถ้าคิดเป็น amber เนาะแต่ปกติแล้วเราต้องเอา amber นะครับไปแลกเป็นแต้มก่อนไงแต่ถ้าคิดกลับมาเป็น amber นะครับก็ประมาณยี่สิบสาม amber วิธีคิดก็ง่ายๆครับผมตัดเลขท้ายออกไปอะแหละก็จะเหลือเป็นราคาประมาณโดยที่ใช้ amber ซื้อนะครับอ่ะพี่จะซื้อเลยนะครับ armor อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเอาลองเก็บก่อนก็ได้ ถ้าอยากได้ armor ที่มันเปลี่ยนไปนะครับมันอาจจะสูงขึ้นหรือลดลงก็ได้นะครับให้เราทำการเก็บแล้วก็วางใหม่ก่อนนะฮะเอาลองดูเผื่อ armor จะสูงขึ้นนะครับ เอาน้อง <laughs> น้อยกว่าเดิมเฉยเอาใหม่เอาใหม่ อยากจะได้สักร้อยเจ็ดสิบนะครับที่พี่เคยเห็นนะมันจะได้อยู่ประมาณนั้นร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบได้อยู่นะครับ ขยันเก็บขยันวางก่อนละกันนะ เท่าไหร่ ร้อยสี่สิบแปดเอาละอ่ะเอาละครับผมนี่โอเคได้มาแล้วครับผมเดี๋ยวเราให้จ่าฝูงใส่นะครับผมตัวอัลฟานะ ใส่ไปเลยลูกปึ๊บไททันนี่รู้สึกว่าแบบแหมมันยั่วยวนเหลือเกินนะฮะนี่โอเคนะครับผม วิธีกัดนะครับเดี๋ยวพี่จะพาทำนะ ซึ่งเราจะต้องกัดวิ่งกัดวิ่งนะครับเราจะตั้งค่าสองตัวนี้นะฮะสองตัวที่เป็นลูกสมุนเนี่ย ให้เป็น passive นะครับสำหรับพี่นะถ้าน้องอยากจะให้มัน fight ด้วยก็ได้นะครับแต่พี่ว่าโอกาสตายมีสูงมากนะครับภารกิจนี้จะสำเร็จลุล่วงหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะซุ่มเสี่ยงนะ ปกติแล้วที่พี่เห็นเขาทำกันนะครับเขาจะทำการล็อก ล็อกขาไททันก่อนนะฮะก่อนที่จะไปกัดนะ แต่ว่าพี่เองอ่ะพี่จะใช้วิธีการวิ่งกัดวิ่งกัดวิ่งนะครับ ตามมาสหายของข้า ถึงเวลารบแล้ว เออแล้วเวลาขี่อัลโลน้องมันมีข้อดีอยู่นะเว้ยคือมันไม่มีสัตว์ตัวไหนตีอัลโลเลยนะครับเนี่ยไม่มีสัตว์ตัวไหนเลยนะที่จะเข้ามากัดอัลโลก่อนนะครับเอา ลูกพี่ไททันผมหายไปไหนอยู่นู่นนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ skill ของเขานะครับ skill แรกก็คือการคำรามนะจะให้ดูนะครับคำรามลูกคำรามนี่นี่เป็นไงครับผมส่งสัญญาณพร้อมรบนะครับ โอเคนะนายสองคนตามเรามาเลยนะอ่าโอเคเปลี่ยนมุมมองก่อนไม่ถนัด นี่นะครับเวลากัดนะครับเราจะปัดซ้ายขึ้นนะครับไม่ใช่กัดปกตินะแต่กัดปกติเขาพี่เพิ่งรู้เลยเว้ยว่าเร็วขนาดนี้เนี่ยดูน้องดูปุ๊บปุ๊บ กัดโคตรเร็วอะน้องตอนแรกพี่คิดว่าเขากัดช้านะครับตอนที่เขาเป็นตัวป่าแล้วเขามากัดเราอะพี่รู้สึกว่ามันกัดช้าไง อ่ะโอเคครับผมไททันเลือดเต็มๆนะครับสองแสนสามเรามาดูนะครับว่าถ้า skill ลดเลือดเขาห้าเปอร์เซ็นต์นะครับจะต้องหายไปประมาณคำละหมื่นนิดๆน่ะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันประมาณนั้นนะครับ พี่จะกัดแล้ววิ่งนะอยู่ไม่ได้ครับผมเดี๋ยวกระทืบนะโดนกระทืบ แง้มไม่โดน <laughs> กัด แง้มไปวิ่ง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 นี่ <laughs> โดนหนึ่งดอกครับผม วิ่งก่อนครับผมรอยเขาหายโกรธก่อนนะแล้วก็ค่อยเข้าไปกัดใหม่นะครับ เป็นไงนายกดเอ้ย เฮ้ยนายอย่าไปสู้ดิ มานี่ตามมานี่ ตามมานี่ไปกัดเขาทำไมก็ตายแล้วน่ะ เออหูเป็นไงบ้างอ่ะหนีก็หนีก่อนมันมาแล้วลูกมันมาแล้วหนีก็หนีก่อน <laughs> ลืมตั้งค่าตัวนั้น passive นะครับตั้งไว้ตัวเดียวไง เอ้ยเอ้ยมันยังไม่หายโกรธอ่ะมันยังไม่หายโกรธอ่ะมันโกรธเยอะอ่ะ ตามมานี่มาลูกมาตามมานี่ตามมานี่แล้ว อุ้ยนายห้าวเหลือเกินนะว่ะ จะไปห้าวกับพี่ไททันเห็นเป้าตัวไหนวะน่ะ ดูเลือดดิน้องโหตัวนี้แน่เลยเนี่ยเลือดเหลือสามพันเองเนี่ยโหนายจะรอดไหมเนี่ย โอ้ตายแล้ว ตัวนี้เหลือหกพันนะครับ เดี๋ยวดูเลือดไททันนี้โดนกัดคำเมื่อกี้นะครับเหลือเท่าไหร่นะ โอ้ได้อยู่น้อง ลดไปประมาณหมื่นสามนะครับเออโอเคโอเคเอาไปเอาใหม่นะเอาใหม่ คำที่สองนะครับ คือกัดหนึ่งคำนะครับเราต้องหนีก่อนนะเพราะมี cooldown สิบวินะฮะ แง้มไปวิ่ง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 อุ้ยกระเด็น เหมือนไปแลกกับเขาคนละทีอ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวรอยมันหายโกรธนะ รอยมันหายโกรธแล้วเราค่อยเข้าไปใหม่นะครับดูดิเลือดไททันเหลือเท่าไหร่วะ โอเคครับผมหายไปสามหมื่นนะครับแต่การกัดกัดสองคำนะ คำที่สามไปคำที่สาม จังหวะมันเหมาะครับผม กัดแง้มไปวิ่งลูกวิ่ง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 อุ้ยโดนอีกทีนึงโอ้โห เหมือนเข้าไปแลกกันเนาะ เข้าไปทีนึงก็โดนทีนึงนะครับ เอาไปดูดิครับ ไปดูดิฮะเอ้ยมันวิ่งตามมาวะ มันวิ่งตามมาวะ แล้วแสนเก้านะครับเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วหนีก็ลูกหนีก่อนหนีก่อน พวกนายตามเรามานายตามเรามา เพื่อนตามมาเพื่อน ให้มันหายโกรธก่อนโอเคมันหายโกรธแล้วน้อง นี่นะครับผมพี่ใช้วิธีนี้นะฮะ ไปกัดเขาแล้วก็ทำให้เขาหายโกรธนะฮะ อืมกัดแล้วก็วิ่งครับผมเรา <laughs> อ่าอ่าเป็นไงครับผมนักเลงครับผมตีแล้ววิ่งตีแล้ววิ่งนะฮะ ตามมาลูกเอ้ยไปไหนตัวนึงอะ เฮ้ยเพื่อนไปไหนตัวนึงอะ เออยังอยู่เว้ยยังอยู่เว้ย พวกนายเป็นไงมั่งโอเคตัวนี้เลือดเหลือหกพันนะครับตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เหลือสองพันนะครับ ไปดูดิเราต้องพยายามทำแบบนี้นะครับจนกว่าเลือดของไททันจะเหลือแปดหมื่นนะครับพอเหลือแปดหมื่นแล้วเราก็ลุมได้เลยเพราะว่ามันจะหนีแล้วนะฮะ โอเคเหลือหมื่นแปดแล้วไปคำที่สี่นะครับ ได้อยู่แล้วน้องนะวิธีนี้โอเคอยู่นะพี่ว่านะ แง้มโอเคหนีครับหนีเหมือนเดิมโอ้ยโดนโดนเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง ตามมาเพื่อน โอเคครับผมเจ้าไททันมันกำลังกลับลำเอิญมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว หนีก่อนหนีก่อน แต่แป๊บเดียวเขาก็หายโกรธนะครับคุณไททันเนี่ยเขาหายโกรธง่ายนะ แต่มันยังโกรธอยู่อะดิตอนนี้อันนี้ก็เร็วหนีก่อน เพื่อนตามเรามาตามเรามา ผมยังตามอยู่อะ ยังตามอยู่นะครับ หายโกรธยังโอเคหายโกรธแล้วน้อง อุ้ย อุ้ยตกใจหมดนึกว่าไม่อยู่แล้ว นายนาย เลือดเหลือได้เท่าไหร่แล้วนายเหลือแสนเจ็ดนะครับ กัดไปลูกแง้มไปวิ่ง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 อุ้ยโดนไปหนึ่งดอกเหมือนเดิม พี่ว่าจะเหลือไม่ครบสามตัวเนี่ย ไอตัวที่ไปไฟกับมันตอนแรกที่ห้าวอ่ะสงสัยจะไม่รอดว่ะ ตัวนี้เหลือสองพันนะครับผมตัวนี้เหลือเท่าไหร่ เหลือห้าพันตัวห้าพันนี้น่าจะรอดนะครับ อืมโอเคหายโกรธยังลูก หายโกรธแล้วเหรอ เดี๋ยวโอเคครับผมก็กัดไปแบบนี้นะฮะ แง้มไป กัดแล้วก็วิ่งครับผม ตอนนี้ไม่โดนเว้ยตอนนี้ไม่โดนเว้ย หรือว่ามันกัดมันไม่โดนเหมือนกันวะ กัดมันไม่โดนเหรอเมื่อกี้เอ้ยโดนว่ะมันมาแล้วมันมาแล้ววิ่งก่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนตามเรามาเพื่อน เอาละครับผมเราสันดานเรานะสันดานเราตีเราวิ่ง <laughs> สันดานนักเลงเฮ้ยมานี่ดิลูกมานี่มานี่เฮ้ยตัวนั้นไม่มาวะ เฮ้ยตัวนั้นไม่มาวะ อยากตายเหรอเออตามมาเพื่อน เราต้องอาศัยนายนะเราไม่มีนายเราก็ไม่รอดเหมือนกันนะ เราต้องอยู่ค้ำจุนกันนะครับผม แง้มเข้าไปไปวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งอุ้ยโดนอีกแล้ว เออ เอาละครับยังอยู่ครบสามตัวนะ เป็นไงครับผมสูตรนี้น่าจะโอเคอยู่นะ เลือดเหลือแสนสามนะครับได้อยู่ได้อยู่ แต่ครั้งนี้มันเขาจะหายโกรธไวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ซ้ำไปเลยซ้ำไปเลยโอเคไปไปลุกมามามานี่มานี่มานี่เร็ว ต้องตั้งค่า passive ด้วยน้องอัลโลอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวมันจะไปตีกับไททันแล้วเมื่อกี้ก็โดนกระทืบตายไง เฮ้ยมันมาแล้ววะมันมาแล้ววะหนีก่อนวะ หนีว่าหนีว่าจังหวะนี้ต้องหนีว่ะ นี่แล้วเขาคล่องแคล่วดีว่ะอัลโลอ่ะพี่เพิ่งรู้นะแบบคล่องมากเลยนะ ปีนหงปีนหินนี่คือโอเคเลยนะครับ มีความไวด้วยนะครับ ขนาด speed ตัวนี้แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์เองนะเออ มีความไวคล่องตัวนะครับแล้วก็แบบทะมัดทะแมงมากอ่ะ กัดไม่ค่อยแรงนะน้องแต่ก็กัดไวใช้ได้อยู่นะ ไปขี้ไททันอยากได้อ่ะ อยากได้ไปทำปุ๋ยอ่ะเอาดีกว่าขอขี้ไททันก่อน อืมใส่กระเป๋ามาเลยไปกัดต่อลูก มา น่าจะเหลือไม่เยอะแล้วนะน่าอีกประมาณสองสามคำนะครับแล้วก็จะลุมได้นะลองดูดิ โอเคเหลือแสนสองนะครับ แสนสองใช่ไหมอีกสามคำ งำไปวิ่งเพื่อนวิ่ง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 เพื่อนวิ่ง วิ่งดิโอ้โหหยุดขี้อย่างนี้ก็ได้เนาะ ตามมาไอ้ตัวสองพันตายยังวะ ยังไม่ตายนี่หว่าแสดงว่าตอนแรกอ่ะถ้าไม่ไปห้าวแล้วไม่ไปไฟกับไททันนะครับ น่าจะสบายๆอยู่นะเนี่ย หายโกรธยังวะ หายโกรธแล้วน้องหันหัวหนีแล้วไปครับผม กัดเลยตอนนี้ เหลือเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับ แง้มโดนปะวะเหมือนจะไม่โดนนะ เหมือนจะกัดไม่โดนใช่ปะ ไม่โดนว่ะ เพราะมันไม่โกรธนะครับคำเมื่อกี้กัดไม่โดนนะ แง้มโอ้โหเลือดลงรัวเลือดลงรัวเฮ้ยใครตายวะ เมื่อกี้เห็นใครตายวะ ยังไม่ตายนี่ว่ะ ยังไม่ตายยังไม่ตาย อ๋อไททันมันก็ไม่ได้กระทืบสองตัวนั้นด้วยนะครับไม่ได้กระทืบลูกเราสองตัวนั้นนะมันกระทืบแต่เราเพราะเราเป็นคนกัดนะครับ เหลือแสนหนึ่งนะครับผมอีกสองคำ อืมกัดเข้าไปหนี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  ตามมาเพื่อนเพื่อนตามมา เฮ้ยทำไมชอบวิ่งตามช้าวะ พอตามช้าเราก็เป็นห่วงแล้วเนี่ย อีกตัวไปไหนเนี่ยเอาอยู่นู่นโอ้โหมาช้าเหลือเกิน ไปครับผม ใกล้มืดแล้วเดี๋ยวมืดแล้วจะมองไม่ถนัดนะครับ น่าจะคำนี้คำสุดท้ายแล้วล่ะน่าจะเหลือแปดหมื่นได้นะครับอุ้ยเมื่อกี้ไม่กัดไม่โดนเหรอวะ อืมคำนี้โดนแน่นอนคำนี้โดนแน่นอนอุ้ยโอ้โหกระเด็นกระเด็นไกลกระเด็นอย่างไกลอุ้ย เอาละครับเอาละครับน่าจะใกล้แล้วเหลือคำเดียวแน่นอนตอนนี้ ไปเด้ไปเด้ไปเด้ คำนี้แหละคำนี้แหละ ไม่โดนว่ะกัดไม่โดนว่ะ ไปลูกไปกัดมันปึ๊บโอเคแค่นี้แล้วน้อง จากนี้ก็ลงเลยครับผมปล่อยให้ลูกเราจัดการเองนะครับ ลุยเลยลูกชาย เอาละครับผมตอนนี้ก็จัดการเลยครับผมมันไม่กระทืบกลับแล้วแน่นอนนะฮะ นี่ครับผมแล้วก็กล้องส่องช่วยด้วยก็ได้นะครับ จะได้คูณ damage สองเท่านะครับไม่ใช่สองเท่าสิบเท่าน้องว่าสิบเท่านะ นี่น้องโอเคปะเอาละครับผมลูกเรายังไล่กัดอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ยังไล่กัดอยู่อย่างต่อเนื่องนะฮะ เหลือเหลือเท่าไหร่แล้ววะ เหลือเจ็ดหมื่นนะครับไอ้ทีเล็กมันมาหาพี่อีกแล้ว อะไรนักหนาเนี่ย อะไรนักหนาเนี่ยหืม มันใช่ไหมมันใช่เวลาไหม ช่วยลูกก่อนน้องช่วยลูกก่อน โอเคครับผมไททันเลือดเหลือเจ็ดหมื่นนะครับ ลงรัวๆเลยนะครับใช้กล้องส่องแบบนี้นะฮะ หกหมื่นแล้วน้อง โอเคลงรัวๆครับผม โอเคครับผมเลือดลดลงรัวๆนะครับ ถ้าไม่ใช้กล้องส่องช่วยก็จะนานหน่อยนะสุดท้ายมันก็ฆ่าได้เหมือนเดิมครับแต่ว่ามันนานเฉย ไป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  จะหนีไปไหนครับผมไม่พ้นแก๊งเอาโลผมแน่นอนนะครับ กลับมาเลยลูก เอาอีกแล้วอาเจน ไอ้นกนักเลงมานี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนหืม มานี่ลูกไม่ต้องมาช่วยมันจะวิ่งแยกออกไปตัวหนึ่งนี่ครับนี่นี่นี่ โอเคครับผมเหลือสี่หมื่นแล้วลงรัวๆนะครับ สามหมื่นแล้วน้องสามหมื่นแล้ว เอาละครับก็กล้องส่องแบบนี้ช่วยไปเรื่อยๆนะครับ กระเด็นไปซะจงปิวไป <laughs> โอ้สะใจว่ะ เอาละครับแต่ถ้าเรือเหลือพันห้าแล้วครับ เหลือพันห้าแล้ว กัดกันมาตั้งแต่เช้าครับยันมืดเลย <laughs> นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาครับผมเรียบร้อยไปดีเรียบร้อยไปดี วู้ฮู้ โอ้ตัวมันใหญ่จริงๆเลยท่านดูดิ โอเคเรียบร้อยครับผมจัดการกินเนื้อไปเรียบร้อยนะ นี่ขึ้นขี่หน่อยครับเป็นไงเป็นไงคำรามโชว์หน่อยดิ นี่ นี่เป็นไงครับผมมีการคำรามรับส่งกันด้วยนะ โอเค
โอเคนะครับก็เรียบร้อยไปสำหรับแก๊งอัลโลนันโก้จริงๆนะครับ หวังว่าจะชอบกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับวู้ฮู้